เสนอ บทเรียนออนไลน์
ระดับชั้นอนุบาลสาม
สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูหมูหยกค่ะ
สวัสดีค่ะครูมิ้มค่ะ
สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องวันเด็กวันครูค่ะ
เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าวันเด็กวันครูคือวันอะไร
และมีความหมายอย่างไร ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
หน่วยการเรียนรู้เรื่องวันเด็กวันครู
กิจกรรมเสริมประสบการณ์ และกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้หรือยังคะ งั้นเราไปเรียนกันเลย วันครูตรงกับวันที่ สิบหก มกราคมของทุกปี ครูมีหน้าที่ดูแลอบรมสั่งสอนเด็ก คอยให้ความรู้ สอนหนังสือกับเด็กๆ เอาใจใส่ดูแลและคอยให้ความรัก
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
วันเด็กแห่งชาติ ตรงกับวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมของทุกปี
คำขวัญวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ เด็กไทย วิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม คำขวัญนี้ได้เผยแพร่เมื่อวันที่ เก้า เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดย พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี วันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ขอให้เด็กทุกคนเป็นคนดี แข็งแรง สดใส เรียนหนังสือเก่งๆ นะคะ และขอให้เชื่อฟังพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ญาติผู้ใหญ่ เป็นเด็กที่น่ารัก สมวัยอย่างนี้ตลอดไป
หนึ่งนับถือศาสนา สองรักษาธรรมเนียมมัน สามเชื่อพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ว่าจานั้นต้องสุภาพอ่อนหวานห้ายึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงานเจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่คร้านแปดรู้จักออมประหยัด เก้าต้องซื่อสัตย์ตลอดกาลน้ำใจนักกีฬากล้าหาญให้เหมาะกับการสมัยชาติพัฒนา สิบทำตนให้เป็นประโยชน์รู้บาปบุญคุณโทษสมบัติชาติต้องรักษา เด็กสมัยชาติพัฒนาจะเป็นเด็กที่พาชาติไทยเจริญ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรม มายแมป การได้รับความรู้จากคำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันเด็ก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมไทยสร้างชาติ ด้วยภักดีมีคุณธรรม อุปกรณ์ในการทำมีดังนี้ หนึ่ง กระดาษ เอ สี่ สอง ดินสอ สาม ไม้บรรทัด สี่ ดินสอสี ขั้นตอนในการทำมีดังนี้ ขั้นตอนแรก นำไม้บรรทัดมาตีกรอบของกระดาษ เอ สี่ ทั้งสี่ด้าน เมื่อตีกรอบเสร็จแล้ว ให้เด็กๆ เขียนคำขวัญลงตรงกลางกระดาษ เมื่อเด็กๆ เขียนคำขวัญลงตรงกลางกระดาษเสร็จแล้ว ให้เด็กๆ เขียนว่าเด็กๆ ได้รับความรู้อะไรบ้างคะจากคำขวัญวันเด็ก กิจกรรม Mind Map ให้ผู้ปกครองทำร่วมกับเด็กๆ นะคะ หรือให้เด็กๆ วาดภาพระบายสี และผู้ปกครองเขียนอธิบายผลงานจากภาพค่ะ เด็กดีมีลักษณะดังนี้ หนึ่ง ตั้งใจเรียนหนังสือ สอง เป็นเด็กดีของพ่อแม่ สาม ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน สี่ รู้จักอดออม ห้า เชื่อฟังพ่อแม่ครูอาจารย์ หก มีน้ำใจและแบ่งปัน เจ็ด พูดสุภาพอ่อนหวาน แปด รู้จักหน้าที่ของตนเอง มีความรับผิดชอบ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ